มันเป็นเรื่องที่คนกรุงเทพมหานครตามทะเบียนบ้านเรา 5 ล้านกว่าคน ยังไม่รวมกับบุคคลที่เป็นบุคคลภายนอก รวมแล้วทั้งกรุงเทพมหานคร 10 ล้านกว่าคนที่อาศัยอยู่ ทุกคนมีบ้านอยู่ทั้ง 50 เขต ดิฉันแค่เป็นตัวแทนของเขตคลองสามวาที่เดินออกมาบอกว่าเราก็อยากได้ฟีดเดอร์ที่จะช่วยบริการประชาชนเพิ่มมากขึ้นทำไมเราต้องมีฟีดเดอร์คลองสามวาเราไม่มีรถไฟฟ้าสักสายเข้าไปถึงค่ะท่านประธานคะแต่ว่าคนคลองสามวาไปใช้บริการรถไฟฟ้าอยู่สายหนึ่งค่ะนั่นคือสายสีชมพูค่ะปลายสายของเขาเนี่ยก็คือตรงตลาดนัดมีนบุรี คนคลองสามวาสามารถขึ้นตรงตลาดนัดมีนบุรีได้ค่ะ ตรงบริเวณซอยรามอินทรา109ได้อีก1จุดแฟชั่นไอแลนด์ได้อีก1จุดโรงพยาบาลสินแพทย์ได้อีก1จุดและคูบอนอีก1จุดนี่เป็นจุดที่คนคลองสามวาเราขึ้นไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูแต่เวลาจะขึ้นไปโบก2แถวเบียดเป็นปลากระป๋องเลยสิ่งที่ดิฉันดีไซน์มาแล้วถนนพญาสุเรนและถนนสุเหร่าคลองหนึ่งมันจะเป็นเส้นใกล้ๆกันถนนพญาสุเรนเนี่ยถ้าเรามีฟีดเดอร์เพิ่มปัจจุบันนี้มันมีรถเมล์ผ่านแล้วนะคะแต่มันไม่ได้สุดสายถนนพญาสุเรนฉะนั้นถ้ามีฟีดเดอร์เพิ่มก็จะช่วยในการทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ตรงซอยรามอินทรา109ถนนสุเหร่าคลองหนึ่งนี่คือปัญหาที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านทราบดีเรามีการรับส่งแรงงานทั้งคนไทยและต่างด้าวอยู่ที่นั่นหรือเรียกว่ากีบหมูเนี่ยแหละตลาดนัดแรงงานตอนแรกดิฉันก็คิดว่าเพราะถนนนี่เองเลยทำให้คนน่ะไปกองเยอะไม่ใช่ค่ะเพราะเราไม่มีโดยสารสาธารณะให้คนออกมาหางานจากย่านนั้นค่ะถ้ามันมีโดยสารสาธารณะเพิ่มมากขึ้นให้คนเดินทางออกมาหางานจากข้างนอกไม่ใช่ออกไปรับข้างในมันจะช่วยลดการจราจรติดขัดที่ตลาดนัดแรงงานกีบหมูได้กรุงเทพมหานครเรามีโอกาสศึกษาเพิ่มและโดยเฉพาะในช่วงปีงบประมาณ 69 ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้เนี่ยถ้าท่านมีโอกาสขยับสายเพิ่มใช่ค่ะเหมือนที่ท่านพุทธิพัฒน์บอกมันใช้เงินนะแต่รัฐเกิดมาเพื่อขาดทุนเพราะเราต้องบริการประชาชนเราขอทดลองก่อนได้ไหมถ้าทดลองแล้วมันตอบโจทย์ทั้ง50เขตเราอาจจะเพิ่มการอุดหนุนจากภาครัฐจากหน่วยงานของรัฐบาลมากขึ้น